หน่อยแล้วเนี่ย ใช่ไหมพี่ทิพย์
เอ้ยฉันจะซิปเผ็ดได้ไงเผ็ดเดียวก็เอารถไม่รอดอยู่นี่
คุยอะไรกับไอโล่มัน
มันหนัก
ฮะ ไม่ต้องเอามาวางไว้เออ
มันจะบอกไกโลว่าที่อย่ามาหยิบอันนี้
มาถอยมาปั๊บถอยมา ไหนไหน ถอยมา ไม่ต้องปล่อยให้โล่มันอยู่เออปล่อยปล่อยโล่มันอยู่ เออปล่อยปล่อยเลยลูก
ต้องเอาไม้ไผ่แบบ เขาเรียกว่า
เดี๋ยวแม่ทำเองเดี๋ยวแม่ทำเองถอยออกมา
แบบกระทะไอ้ทองเหลืองอะ
ถอยออกมา
ต้องไปเอาจากที่ไหน
ไปอยู่กับเบลล่าเลยเบลล่าอยู่ไหนไปดูสิเบลล่ามันอยู่ไหน
ไปที่นี่ ที่บ้านมีลูกเบลเลอร์
ไป ไปดูสิเบลล่าอยู่ไหน
หนูก็หิ้วมาเหมือนกันนะถ้ามันนะ
แต่จะต้องหาแบบที่ตูดมันตั้งได้ไง
แต่หนูว่าเออ
ตูดมันตูดบ้านพี่มัน
อืม
อย่างนี้ไงมันตั้งยาก
ฮะ เอล่ามันอยู่ไหน
หนูอยากได้ปิ่นโตบ้านเรา
เอาเทให้เอล่ามันด้วยเออ
หวานไปหรือเปล่า
แต่ว่า อะไรนะแม่ย่าหนูว่าตาสีฟ้าตาเขาออกสีฟ้า
เด็กลูกครึ่งอย่าให้ตาสีฟ้าเลยไม่สวย
แต่หนูเคยเห็นเด็กลูกครึ่งอยู่คนหนึ่งตาสีฟ้าแต่ว่าไม่ไม่นี่ว่ะ
อืม